เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
มันประมาทไม่ได้มันมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อืม จ้ะ
อย่างเมื่อครั้งที่พฤศจิกาที่ผ่านมาผมบอกแล้วว่ามันน่าจะมีอะไรที่
อืม
แปลกใหม่
ใช่
เกิดขึ้นให้ระวังหนึ่งหน้ากากอนามัยสองการรวมตัวกันในที่
อืม ครับ
หมู่มากหรืออาจจะรวมตัวกันแต่เว้นระยะห่าง
จ้ะ
ประเทศเปิดแล้วก็จริงแต่อย่าประมาทในการใช้ชีวิตแอลกอฮอล์ยังต้องล้างเหมือนเดิมซึ่งปี
อืม
2565 ให้จับตาดูอย่างหนึ่งมฤตยูเนี่ยเราอยู่กับเรามานานพอสมควรแล้วอยู่กับดวงเมืองใช่ครับผมอยู่ในราศีเมษของดวงเมืองเนี่ยมานานแล้วแต่ให้ระวังดาวอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวราหู
2 ปีเนาะ อืม ราหู
ค่ะ
ราหูมฤตยูเข้าสู่ในลัคนาดวงเมือง เดียวกันเนี่ยอันนี้น่าจับตา
ครับ
ในเรื่องของ โอไมครอนก็ดีแต่มันจะมี
อืม
ชื่อแปลกๆมาให้เราได้สัมผัสอีก
อีกเหรอ
หมายความว่าเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับเชื้อโรคเงี้ยเหรอคะ
มีอีกครับเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยครับ
ครับ
ยังต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของดาวพฤหัสด้วย
ครับ
ที่จะอยู่ในมุมเขาเรียกว่าเสียเกี่ยวกับในเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการล้มหายตายจาก
อืม ครับ
อะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บ ที่เรื้อรังมา จะใช้คำนี้ดีกว่าว่า ยังไม่จบง่ายๆ
อืม
ลักษณะการอยู่ของมฤตยูเนี่ย เขาจะอยู่นานพอสมควร
อืม
เราเหลือเวลาอีกประมาณ2 ปีนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็คือปี 2568 อะไรต่างๆระบบของโรคภัยไข้เจ็บและระบบของโลกเนี่ย
ครับ
มันก็จะกลับมาเข้าสภาวะสมดุลพูดง่ายๆว่าอีกประมาณ 2568 ถึงจะ บรรเทาลง